สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพฤษภอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ในเรือนสหัชชะจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ตลอดระยะเวลา 1 เดือนชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวอาทิตย์มาจากเรือนพันธุ พันธุแปลว่าญาติพันธุแปลว่าทรัพย์สินแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรตกในเรือนสหัชชะก็แปลความหมายว่าจะมีโอกาสที่ญาติผู้ใหญ่หรือตัวเราเองเดินทางมาพบกันมาเยี่ยมเยียนหรือไปสถานที่ท่องเที่ยวในสถานที่ใดที่หนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับหรือไม่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปกับคณะไปกับทีมงานไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานที่ท่านทำงานอยู่การเดินทางในครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เพราะตำแหน่งดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรการที่ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรคือมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนฉะนั้นในช่วงระยะเวลาเกือบ1เดือนนับจากนี้คุณลองดูแล้วกันว่าสตอรี่เรื่องของการเดินทางเรื่องของการไปพบปะญาติผู้ใหญ่จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ไหม แล้วอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กดรีโพสต์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ขออนุญาตแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วและไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ